ขั้นตอนนี้นะครับมาผสม แป้งทำขนมกล้วยกันเลยครับเพื่อนๆ กล้วยน้ำว้า สุกงอมสามร้อยกรัม แล้วเราก็ขยำให้ เนื้อกล้วยนะครับบดละเอียดเลยนะครับเพื่อนๆ เราก็ขยำกล้วยพอหยาบๆนะครับเพื่อนๆ ไม่ต้องละเอียดมากนะครับ ขั้นตอนต่อไปไปผสมแป้งเลยครับให้เราพักกล้วยไว้ก่อนนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับมานวดแป้งทำขนมกล้วยเลยครับ แป้งข้าวเจ้า หกสิบกรัม แป้งเท้ายายม่อมหกสิบกรัม แป้งมัน ห้าสิบกรัม หัวกะทิสองร้อยยี่สิบห้ากรัมให้ทยอยใส่นะครับใส่ลงไปก่อนครึ่งแก้วนะครับเพื่อนๆอย่าใส่ลงไปหมดเดี๋ยวแป้งเขาจะแฉะนะครับแล้วเราก็คลุกเคล้าขยำให้แป้งเข้ากันนะครับให้กะทิกับแป้งเข้ากันนะครับเพื่อนๆ เราก็นวดแป้ง ประมาณนี้ครับเพื่อนๆให้เนื้อเขาเนียนเลยนะครับ แล้วก็นำแป้งนะครับไปผสมกับกล้วยที่เราบดไว้เลยนะครับเพื่อนๆน้ำตาลทราย หนึ่งร้อยยี่สิบกรัม เกลือ ครึ่งช้อนชา แล้วก็ใส่หัวกะทิที่เหลือลงไปเลยนะครับ ที่เหลือจากตอนเรานวดแป้งนะครับ ใส่ลงไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ ขยำคลุกเคล้านวดให้เข้ากันนะครับ เราก็คนเนื้อขนมนะครับนวดเนื้อขนมจนเข้ากันแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปนำขนมกล้วยของเรานะครับไปหยอดใส่กระทง กันได้เลยครับเพื่อนๆขั้นตอนนี้นะครับนำขนมกล้วยของเรานะครับมาหยอดใส่กระทง เพื่อเตรียมนึ่งเลยครับเพื่อนๆขั้นตอนการทำกระทงใส่ขนมนะครับ สามารถไปรับชมได้ที่ ครัวสนามวิธีทำนะครับ เดี๋ยวผมจะลงคลิป สำหรับทำกระทง ใส่ขนมไว้ให้เพื่อนๆดูนะครับกระทงนี้สามารถใส่ได้ทั้งขนมตาลและขนมกล้วยและขนมต่างๆนะครับที่นำไปนึ่งนะครับ ขั้นตอนนี้เรามาหยอดขนมกันเลยครับ เราก็หยอดขนมกล้วยใส่กระทงเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปตกแต่งด้วย เนื้อกล้วยนะครับที่เราหั่นเป็นลูกเต๋านะครับ ตกแต่งโรยหน้าลงไปเลยครับเนื้อกล้วยสองร้อยกรัมนะครับหั่นเป็นลูกเต๋านะครับเพื่อนๆ และตามด้วยเนื้อมะพร้าวขูดโรยหน้าลงไปเลยครับตกแต่งหน้า ขั้นตอนต่อไปนะครับนำขนมกล้วยของเราไปนึ่งกันเลยครับเพื่อนๆ ขั้นตอนนี้นะครับเรามานึ่งขนมกล้วยเลยครับ ก็จะใช้เวลาในการนึ่งอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับเพื่อนๆนึ่งด้วยไฟแรงนะครับ อีกยี่สิบนาทีเจอกันครับ ขนมกล้วยของเราก็นึ่งครบยี่สิบนาทีนะครับเดี๋ยวเราพักเขาให้เย็นกันนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับเมนูขนมกล้วยของเรานะครับหน้าตาน่ารับประทานมากเลยครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยครับ นะครับ อร่อยกลมกล่อมมากครับได้กลิ่นของกล้วยนะครับ อย่างเต็มปากเต็มคำเลยครับเพื่อนๆเมนูนี้นะครับเพื่อนๆสามารถไปทำกินในครอบครัวนะครับหรือทำขายก็ได้นะครับวันนี้ ผมขอตัวรับทานกันนะครับสุดยอดมากครับเมนูนี้ขนมกล้วย สุดยอดจริงๆ